อาจารย์ดีสังคมดีหลักสูตรดี
เข้าเลยครับ
เข้าเลยครับสมัครเลยตอนนี้อยากทราบว่าอาจารย์ปกติหน้าเด็กขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับหน้าเด็กแบบนี้เลยครับผมก็นึกว่าเป็นรุ่นพี่เหมือนกันนะครับตอนแรก
แข่งกันจาก 22 ทีมคัดเข้าไปเหลือ 10 ทีมแล้วเราก็ได้เป็น
ที่หนึ่ง
ที่ 1
ใช่ใช่นี่ขนาดแบบประกวดรอบแรกนะครับ
เอาประกวดรอบแรก
ปีต่อๆไปต้องไม่น้อยหน้าแล้วครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรา
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการวลัยแลนด์ดินแดนวลัยลั
วลัยแลนด์ดินแดนวลัยลักษณ์
กษณ์พี่กายนะครับนายธนาเมฆสุโชติครับจากสำนักวิชาเภสัชศาสตร์ครับ
พี่พีนครับนายณัฐพัฒน์ ลวกุลวิทยาลัยสัตวแพทยศาสตร์อัครราชกุมารีครับ
เขาเปิดมาใหญ่กว่าพี่กายอีกยอมไม่ได้นะครับวิทยาลัยเลยแล้วนี่เราอยู่ไหนครับพี่พีน
เราอยู่ที่อาคารสถาปัตย์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ
วันนี้เหมือนเราจะต้องมาสัมภาษณ์แบบหนุ่มหล่อรุ่นพี่คณะสถาปัตยกรรมการออกแบบและสายวิทย์สุขภาพอย่างเรานี้ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมเลยครับพี่พีนพี่พีนพอรู้เรื่องไหมฮะ
รู้แค่ว่ามหาวิทยาลัยของเรามีห้องออกแบบสถาปัตย์ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่แปลว่านักศึกษาจะต้องมีคุณภาพมากๆแน่ๆเลย อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้พบกับพี่ๆสถาปัตย์ของเราในวันนี้นะครับ
ใช่ครับพี่พีนปูมาขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้บอกเลยว่าตึกแห่งนี้นะครับกว้างแล้วก็ใหญ่แล้วก็เหมาะกับการเรียนเกี่ยวกับสถาปัตยกรรมและการออกแบบมากๆเลยครับเราไปพบกับรุ่นพี่ทั้งสองคนกันเลยครับ รุ่นพี่ทั้งสองคนก็มาแล้วครับสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
ครับสวัสดีครับ
ับ
เดี๋ยวให้พี่ๆแนะนำตัวก่อนเลยครับ
พี่ชื่อพี่กายครับนายเกียรติซีโฮครับ interior ปี 4ครับ
พี่บาสนะครับนายฐานะดอนแซ่ตั้งครับเรียน Interior Design ปี 4เหมือนกันครับ
มีชื่อพี่กายเหมือนกันก็เลยอยากจะบอกว่านี่คือพี่กายน้อยครับส่วนนี้คือพี่กายปี 4ครับ <laughs> แล้วมีชื่อให้เรากับตัวเองแล้วสาขาการออกแบบของสำนักวิชาสถาปัตยกรรมและการออกแบบเนี่ยมันเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
ออกแบบภายในนะครับก็เรียนทั้งหมดด้วยกัน4ปีครับปีแรกก็คือเรียนจำพวก sketch design การออกแบบอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ปี2ก็คือเรียนเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมการทำดีไซน์ขึ้นมาการเขียนแปลนบ้านเขียนรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยครับปี3ก็คือทำสาหกิจ8เดือนแล้วก็ปี4ก็คือทำ thesis ที่ได้ประสบการณ์จากการทำสาหกิจอะครับ
ปีแรกที่เข้ามาเนี่ยไอ้สำนักเราเนี่ยได้ให้อะไรอุปกรณ์การเรียนการสอนอะไรกับเราบ้างไหมฮะ
หนึ่งเลยสตูครับเนี่ยสตูใหญ่มากเลย
เอา สตู
แล้วก็มีที่นั่งเป็นของตัวเองมีเก้าอี้เป็นของตัวเองแล้วก็จะแจกจ่ายพวกอุปกรณ์การเรียนเนี่ยก็คือ adjust ไม้สเกลอะไรอย่างเงี้ยครับในการเขียนแบบครับของปีหนึ่ง
อ๋อคือเราไม่ต้องซื้อเองเลยเหรอฮะเขาก็แจก
ใช่ครับก็คือมันจะรวมอยู่กับค่าเทอมครับของปีแรก
การเข้ามาเรียนในสำนักสถาปัตยกรรมได้นะครับจะต้องมีพื้นฐานการเรียนศิลปะที่เก่งอยู่แล้วตั้งแต่มัธยมหรือว่ามีความชื่นชอบในศิลปะเป็นพิเศษอยู่แล้วหรือเปล่าครับ
ตอนที่พี่เข้ามานะพี่ไม่ได้เก่งอะไรเลยเพราะว่าพี่ไม่รู้ว่าเขาเรียนอะไรกันแต่ว่าพอเข้ามาครับก็จะมีรุ่นพี่จะสอนรุ่นน้องแล้วก็รุ่นน้องจะมาช่วยงานรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับจะทำให้แบบเรามีสานสัมพันธ์กับรุ่นน้องมากขึ้นทำให้น้องๆสามารถเข้าใจแล้วก็ทำงานได้เร็วขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
แล้วเตรียมตัวยังไงอะครับถ้าสมมติว่าน้องๆเนี่ยเริ่มสนใจต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ต้องเรียนจบจากสาขาไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ที่นี่นะครับรับเกรดอยู่ที่ 2.50 ครับส่วนผลงานที่จะใส่ portfolio ครับไม่จำเป็นว่าต้องเป็นผลงานระดับประเทศหรือว่าผลงานระดับโรงเรียนหรือจังหวัดครับแต่ว่าอาจจะเป็นผลงานที่เราวาดตอนงานอดิเรกอะไรพวกนี้ครับหาเวลาว่างวาดอะไรเงี้ยสามารถนำมาใส่ผลงานได้หมดเลยเพราะว่าคณะกรรมการนะครับที่เขาเป็นคนสัมภาษณ์เราอ่ะเขาจะดูผลงานเราว่าแบบเราเป็นคนยังไง การวาดเส้นเอยลวดลายเอยเนี่ยมันจะสื่อถึงตัวเราครับ
แล้วพี่มีเทคนิคอะไรไหมครับเวลาสมมติว่าเรามาพบเจอกับคณะกรรมการหรือว่าเทคนิคในการทำ port เนี่ย
เป็นกันเองได้เลยครับ เพราะว่ากรรมการเขาจะได้ดูว่าเวลาเราเข้ามาเรียนจริงแล้วเขาต้องทำตัวยังไง เพราะว่าเขาจะต้องปรับตัวกับเราไปด้วย ก็คือเขาจะเห็นว่าเราเป็นคนยังไง มีลักษณะแบบไหน เขาก็จะได้เข้าถึงเราง่ายขึ้น
กระบวนการออกแบบภายในหรือว่ากระบวนการที่เรียกว่า interior process ใช่ไหมครับมีกระบวนการทำยังไงบ้างกว่าจะได้ออกมาเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้นครับ
ก็คือจะมีอาจารย์ที่คอยแจกจ่ายงานครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเราทำไซต์ที่ไหนทำอะไรครับ แล้วจากนั้นพอเราไปเราก็ต้องไปวัดพื้นที่จริงเพื่อที่จะเอามาสร้าง แล้วเราก็จะหา concept ในบริบทพื้นที่นั้นๆนะครับ ตึกที่เราสร้างภายในที่เราจะออกแบบเนี่ยมันเป็นยังไงครับ เพื่อตอบโจทย์กับลูกค้าแล้วก็ user ที่มาใช้งานครับ
ได้ยินข่าวมาว่าแบบผู้พี่เขาไม่ได้เรียนอย่างเดียวด้วย
ได้ยินมาว่าพี่ๆเขาแข่งเนี่ยได้เงินรางวัลมาถึง 50,000 บาทเลยนะครับพี่กาย
50,000 บาท โอ้โห 50,000 บาท
จากการประกวดนะครับ ผมประกวดเรื่อง Transformation for Life อะครับ Upcycling ก็คือการออกแบบจากวัสดุเหลือใช้อะครับมาเป็นเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรก็แล้วแต่ครับที่สามารถออกแบบได้ครับผมเลือกเฟอร์นิเจอร์นะครับเนื่องจากตัวของโรงไฟฟ้าขนอมเนี่ยมีที่พักหรือมีที่นั่งอะน้อยมากครับแต่ละจุดผมอยากให้มีที่นั่งแต่ละจุดอะครับในการดูนิทรรศการอะครับก็เลยกลายเป็นเฟอร์นิเจอร์ชุดนี้ขึ้นมา
พี่ใช้เวลาในการแบบคิดโปรเจกต์นี้นานไหมครับ
ในการคิดอาจจะใช้เวลาสัก 3 อาทิตย์ครับ แต่ว่าระยะการทำ1วันเท่านั้นเอง
โหแปลว่าพี่ๆของเราเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงมากๆแน่ๆเลยครับภายใน1วันก็
1 วัน สูง บูธเขาเรียกว่า
สามารถชนะรางวัลระดับนี้มาได้ภายในแค่การกระทำแค่1วันนะครับทุกคน
ไม่แต่เขาวางแผนมานานอยู่นะนานอยู่นะ
เพราะว่าเดิมทีเราไม่ได้มีแค่การประกวดแบบอย่างเดียวเรายังมีรายวิชาที่เราต้องเรียนอย่างเช่นการทำ thesis ในช่วงปี 4 ครับก็คือพอทีเนี้ยเราต้องแบ่งการทำงานให้ออกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง เราไม่สามารถที่จะทำพร้อมกันไปได้ไอกระบวนการการคิดนะครับก็คือเราสามารถไปปรึกษากับอาจารย์ที่ปรึกษาครับว่าเราควรทำอะไรวัสดุนี้ใช้ได้จริงไหมครับเพื่อนำไปต่อในการประกวดแบบครับส่วนในตัวของการทำครับพวกเราได้แบ่งทีมออกเป็น2ทีมด้วยกันในการส่งประกวดครับก็คือจะเป็นทีมงานเบื้องหลังที่คอยช่วยแล้วก็ทำให้ได้ผลงานชิ้นนี้ขึ้นมาครับมันเลยต้องผ่านกระบวนการเยอะไปหน่อยก็เลยต้องใช้เวลาถึง3 สัปดาห์ใช่
ก็คือแบ่งออกเป็น2ทีมเหรอฮะแสดงว่ามีมากกว่า2คนนึกว่าทำกันอยู่2คน <laughs> ทำกันอยู่2คนไม่รู้ยังไง
แปลว่า ต้องเหนื่อยกันทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแน่นอนเลยใช่ไหมครั่บพี่
ใช ใช่รางวัลชนะเลิศการประกวดออกแบบวัสดุเหลือใช้ครับเยี่ยมยอดจริงๆสมแล้วที่มหาลัยเราได้มหาลัยสีเขียวครับ
Green University กับ Eco Living System ครับ
ใช่ใช่ใช่
นี่ขนาดแบบประกวดรอบแรกนะครับ
ประกวดรอบแรกประกวดรอบแรกนะครับเนี่ย
รอบแรกยังได้ขนาดนี้ปีต่อๆไปต้องไม่น้อยหน้าแล้วครับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรา
เพราะว่า
ใช่
เดิมทีครับมหาวิทยาลัยครับหาโครงการต่างๆเข้ามาให้เราประกวดตลอดแต่ว่าเดิมทีผมไม่ใช่คนที่แบบชอบประกวดแบบแต่ว่าพอได้ลองแล้วก็ได้หาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็หาผลงานเข้าไปใส่พอร์ตเพื่อนำไปยื่นตอนทำงานจริงได้ครับ
ก็แสดงว่าหมายถึงว่าเราเรียนสถาปัตย์ที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้รับโอกาสอื่นๆเลยก็จะมีมหาลัยก็จะกิฟ
หาเข้ามาตลอดใช่ครับ
ใช่ น้องๆไม่ต้องกังวลเลยว่าเราจะไม่ได้รับโอกาสเพราะว่ามหาลัยเรายื่นโอกาสให้เสมอครับใช่ไหมครับพี่พีนใช่
ใช่เลยครับเพราะมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์คือมหาวิทยาลัยแห่งการได้รับโอกาสและการต่อยอดโอกาสไปใช้ในอนาคตครับ
แล้วตอนไปประกวดอะครับประสบการณ์การประกวดของพี่ๆนี่เป็นไงบ้าง
ตอนไปประกวดใช่ไหมครับก็จะมีมหาลัยครับที่คอย support เรื่องค่าใช้จ่าย การเดินทางเพราะว่าที่ที่เราไป present งานนะครับมันอยู่กรุงเทพส่วนตอนไปเราต้องไปเจอกับเด็กมหาลัยดังจะมีลาดกระบัง8ทีมแล้วก็จะมีพระนครเหนืออีก1ทีมเราเป็นวลัยลักษณ์
เราไป
แค่
แค่ที่เดียวที่คว้ารางวัลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับพี่ๆของเราไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
มีคนส่งเข้าไป22ทีมแต่ว่าเขาคัดเหลือ10ทีมสุดท้าย
แข่งกันจาก22ทีมคัดเข้าไปเหลือ10ทีมแล้วเราก็ได้เป็น
ที่1
ที่1
ใช่ใช่
และจากการไปประกวดครั้งนี้ครับพี่ๆได้รับประสบการณ์อะไรมาบ้างแล้วครับ
หลักๆเลยจะได้เรื่องของความกล้าในการออกแบบครับในการกล้าที่จะประกวดได้ฝึกเรื่องของการ present งานอะไรอย่างนี้ให้กับกรรมการครับพี่ได้เรียนรู้เรื่องของวัสดุการทำเฟอร์นิเจอร์จริงอะครับนี่คือการต่อยอดผลงานครับที่สามารถนำไว้ได้ทุกที่ครับ
ไม่ใช่แค่เป็นแค่โปรเจกต์เท่านั้นนะครับก็คือเราต่อยอดจากโปรเจกต์เนี่ย
มาสู่ชิ้นงานจริงก็
ผลิตจริงๆเป็นชิ้นงานจริงๆ
ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญแล้วก็ยิ่งใหญ่เพราะว่าเราได้รับรางวัล1ใน22ทีมจากการประกวดมา
เราภาคภูมิใจ
ก็เรียกได้ว่าเป็นก้าวที่มั่นคงสู่อนาคตในวิชาชีพของพี่ๆจริงๆครับ
เราภาคภูมิใจมาก
เป็นความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยเราจริงๆครับพี่
นี่ขนาดอยู่เภสัชกับสัตวะนะ
ใช่ครับ
ยังภูมิใจข้ามสายผมบอกเลยแค่นั้นเลย
กิจกรรมเด่นการเรียนของพี่ๆก็ดีขนาดนี้พี่ๆมีการแบ่งเวลาในการเรียนและการทำกิจกรรมยังไงครับ
หนึ่งคือนอนน้อยนะฮะนอนน้อยในที่นี้ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้พักผ่อนนะครับเราได้พักผ่อนแต่ว่าเราอาจจะต้องจัดสรรเวลาในการนอนให้น้อยลงหน่อยแล้วก็เอาเวลาเนี้ยไปดูว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าทำกิจกรรมเราก็ต้องเต็มที่กับกิจกรรมแต่ว่าเราก็จะไม่ทิ้งการเรียนครับการเรียนสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าได้ทั้งความรู้แล้วก็ผลงานครับไปใช้ต่อในอนาคตได้ครับ
เปิดแผงแล้วเปิดแผงให้พวกพี่ๆขายว่าทำไมต้องมาเรียนที่นี่
ทำไมต้องวลัยลักษณ์ใช่ไหมครับพี่กาย
ทำไม ต้องมาเรียนที่นี่
ที่นี่เป็นการออกแบบภายในที่เดียวของภาคใต้ครับ
ที่เดียวของภาคใต้
ที่เดียวของภาคใต้
มีความสนใจเรื่องการออกแบบเนี่ยมาจากค่ายซิดแคมป์ของมหาลัยได้มาเรียนรู้ประสบการณ์ของการออกแบบเนี่ยอาจารย์จะมาคอยช่วยสอนแล้วก็มีการฝึกสาหกิจ8 เดือนที่สามารถจบไปแล้วเนี่ยสามารถทำงานได้จริงครับ
ผมเดินเข้ามาเมื่อกี้ผมว่าจะทักแล้วว่าเนี่ยเป็นพี่สัมภาษณ์หรือเปล่าไม่เป็นอาจารย์หน้าเด็กมากเด็กกว่าผมอีกอะอยากทราบว่าอาจารย์ปกติหน้าเด็กขนาดนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับหน้าเด็กแบบนี้เลยครับผมก็นึกว่าเป็นรุ่นพี่เหมือนกันนะครับตอนแรกตอนที่มาสอนเฮ้ยรุ่นพี่หรือเปล่านะไม่ใช่แล้วนึกว่ารุ่นพี่ปี 5อะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าคือเข้ามาที่นี่เนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องอาจารย์เลยใช่ไหมครับเพราะว่าอาจารย์ก็จะเป็นกันเอง
ใช่ครับ ถือว่าอาจารย์เป็นพี่น้องมากกว่า
อ๋อ
เป็นเพื่อนคุยอะไรอย่างเงี้ย ครับผม
อาจารย์ดีสังคมดีหลักสูตรดี ตบมือ
เข้าเลยครับเข้าเลย
เข้าเลยครับ สมัครเลยฮะสมัครเลยตอนนี้
แล้ว4ปีที่พี่ได้เรียนมาที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเราเนี่ยมีอะไรเป็นความประทับใจที่อยากจะเล่าให้พวกเราฟังเป็นพิเศษไหมครับ
การสานสัมพันธ์พี่น้องนะครับมันเป็นอะไรที่ประทับใจมากเพราะว่าตอนพี่เรียนตอนปีหนึ่งครับพี่น้ำตาไหลบ่อยมากเพราะว่าเราเข้ามาด้วยความที่เราไม่มีอะไรเลยพื้นฐานแต่ว่าก็มีพี่ๆที่คอยเข้ามาช่วยเหลือทำให้เราทำงานเป็นนะครับพี่ก็มาช่วยลงสีวาดแบบนู่นนี่นั่นให้ดูเป็นตัวอย่างเราก็เห็นถึงความพยายามของพี่ๆเพื่อที่จะให้น้องๆได้แบบมีความรู้ความสามารถจริงๆครับก็อยากจะขอบคุณพี่ๆที่แบบคอยช่วยเหลือมาจนถึงตอนนี้ ครับ
อยู่กันแบบเป็นครอบครัว
เป็นความซาบซึ้ง
พวกผมจะไปช่วยรุ่นพี่ต่อเนื่องจากพี่เข้ามาช่วยผมแล้วใช่ไหมครับเราต้องไปช่วยรุ่นพี่ต่อซึ่งจะเห็นผลงานด้านหลังเนี่ยจะเป็นรูปแบบโมเดลครับที่พวกเราไปช่วยกันก็กลายเป็นรูปแบบโมเดลอย่างเงี้ยครับขึ้นมา
พวกพี่ๆใกล้จะจบการศึกษาแล้วใช่ไหมครับอยากจะถามว่าพวกพี่มีเป้าหมายอะไรต่อหลังจากนี้ครับ
พี่ขอพักก่อนประมาณเดือน2เดือนแล้วก็ไปสมัครงานเป็น interior อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อยากหาประสบการณ์สักประมาณ 4-5 ปีเพื่อเปิดบริษัทกับเพื่อน
ส่วนพี่นะครับ เดิมทีของหลักสูตรเราเรียนแค่4ปีก็จริงครับแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าของเพื่อนแต่ว่าไอ้1ปีที่เราน้อยกว่าเพื่อนเนี่ยเราสามารถไปฝึกไปทำงานจริงแล้วก็สร้างประสบการณ์จริงๆเพื่อที่จะต่อยอดในอนาคตได้ครับเก็บผลงานเก็บประสบการณ์ต่างๆครับเพื่อนำไปประกอบใบวิชาชีพที่เป็นของสถาปัตยกรรมได้ครับแล้วเราสามารถเอาใบนั้นไปยื่นต่อพวกสภาสถาปนิกอะไรพวกนี้ครับเพื่อจะทำเป็นอาชีพทำให้เราดูมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับใช่ใช่
มีอะไรอยากจะฝากถึงน้องๆที่กำลังจะเตรียมตัวเพื่อเข้าสู่มหาวิทยาลัยบ้างไหมครับ
อันดับแรกเลยคืออยากให้น้องส่งประกวดส่ง portfolio เข้ามาก่อนนะครับแค่น้องกล้าส่งอาจารย์ก็เห็นคุณค่าของน้องแล้วครับ
เห็นคุณค่าของน้องแล้วยังสงสัยข้อมูลเพิ่มเติมอย่างเงี้ยครับสามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้าง
สามารถติดต่อได้ทั้งเพจของมหาลัยครับแล้วก็ทางเพจของสาขาการออกแบบภายในด้วย
ทิ้งลิงก์ครับทิ้งลิงก์ ขอบคุณ
พี่
พี่บาสพี่กายมากนะครับ
พี่กายและพี่บาสด้วยนะครับและที่สำคัญก็ต้องขอขอบคุณอาคารสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบห้องสตูดิโออาคารนี้ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ที่ให้การอำนวยความสะดวกในการใช้สถานที่สำหรับการสัมภาษณ์ในวันนี้ด้วยนะครับ
ติดตาม EP หน้าด้วยนะครับว่าจะเป็นอะไรต่อไปนะครับสำหรับวันนี้รายการ Walailand ดินแดนวลัยลักษณ์ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
วลัยแลนด์ดินแดนวลัยลักษณ์ บ๊ายบาย